สวัสดีครับ จากช่อง Minimal Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนาฬิกา สอง เรือนนี้กันครับ เป็นตัว COROS Vertix กับตัว Garmin Fenix หก เอส Sapphire กันนะครับ ว่า สอง เรือนนี้มีความแตกต่างกันที่จุดไหนบ้าง ซึ่งเพื่อนๆหลายคนที่เปิดดูคลิปนี้มาอาจจะอยากให้ผมเอา COROS Vertix เนี่ยเทียบกับตัว Fenix หก Sapphire หรือว่า หก เอ็กซ์ Sapphire นะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกตรงว่าผมไม่มีของก็เลยไม่สามารถที่จะเทียบให้ดูได้ ถ้าในคลิปนี้ยังไงดูตัว หก เอส Sapphire กันไปก่อน เพราะว่าคุณสมบัติฟังก์ชันเนี่ยเขาเหมือนกันต่างกันที่แค่ขนาดตัวเรือนนะครับกับแบตเตอรี่เท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูเป็นการตัดสินใจในเบื้องต้นว่าจะเป็น หก เอส หรือว่า COROS Vertix ดี เพราะว่าอย่างน้อยคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังมองว่าจะเอา หก เอส หรือว่าเอา Vertix นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เวลาที่เรา sync กับมือถือหรือว่าเปิดเครื่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนาฬิกาก็จะอยู่ในโหมดหน้าจอปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจก sapphire ทั้งคู่ เวลาสะท้อนแสงก็จะออกมาประมาณนี้ก็ค่อนข้างสวยครับ ตัว Garmin ก็จะมีขอบ bezel ประมาณนี้นะครับของ Fenix หก เอส Sapphire เป็นขอบสีดำนะครับ มีการเคลือบสารเสริมความแข็งแกร่งเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นขอบไทเทเนียม ตัวนี้จะเป็นตัวสแตนเลสนะครับ ตัว หก เอส ตัวนี้ เป็นตัว หก เอส Sapphire Stainless ยังไม่ใช่ไทเทเนียมนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวการเข้าไปที่ฟังก์ชันเมนูของเขาทั้งสองตัวนะครับ ตัว Garmin จะกดขวาบนนะครับ อันนี้ก็คือกิจกรรมที่สามารถเข้ามาได้นะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวเรามาดูที่กิจกรรมที่ใช้กันเป็นประจำนะครับ ก็เป็นกิจกรรมวิ่ง อันนี้เวลากดก็จะใช้เป็นปุ่มกดอย่างเดียวเลยนะครับของ Garmin หน้าจอสัมผัสไม่ได้ อ่า เวลาเข้ากิจกรรมวิ่งจะหน้าตาประมาณนี้ ถ้าของ Vertix เขาจะเป็นกดเข้าไปตรงกลางครับ อันนี้ปลดล็อกได้ แล้วก็กดเข้าไปกิจกรรมวิ่ง ทั้งสองตัวตัวขวาและตัวซ้ายนะครับ ตัวซ้าย Vertix เนี่ย เราจะมีการเซตหน้าจอได้มากสุดถึง หก ช่อง ตัวขวาก็สามารถเซตหน้าจอได้เหมือนกันนะครับ โดยเข้าไปที่ตั้งค่าหน้าจอข้อมูลนะครับ แล้วเราก็มาเซตแก้ไขนะครับ จะให้เป็น Layout สูงสุดกี่ Layout เราก็สามารถทำได้ ซึ่งสามารถทำได้ถึง หก ช่องเหมือนกัน ถึงแม้ตัวเรือนจะมีขนาดเล็กกว่า ซึ่งหน้าจอสังเกตเราจะสังเกตว่าหน้าจอของทาง Garmin เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แต่ตัวเรือนตัวเนี้ยเขาจะเล็กกว่าของทาง COROS ซึ่งจริงๆตัวเนี้ยเป็นตัวสำหรับหน้าปัด สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ตัวของทาง Fenix ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด มิล ก็จะเป็นเรือนเล็กลงมาหน่อย ขนาดจะเท่ากับนาฬิกาปกติทั่วไปไม่ได้ใหญ่มาก ตัวขวาเนี่ยหน้าปัดน่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบห้าสิบ มิล หรือว่าประมาณ สี่สิบเจ็ด มิลประมาณนะ ซึ่งจริงๆต้องเทียบกับ Fenix หก ในในขนาดไซส์ที่จะเห็นไซส์หน้าปัดที่คล้ายๆกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าหน้าตา interface หลังจากเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงกันบ้าง อ่าเวลาเปลี่ยนแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ของทางขวานะครับ เรื่องสเปคฟังก์ชันลึกๆเนี่ยเดี๋ยวต้องเพื่อนๆลองศึกษาจากหลายๆคลิปนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยสเปคก็ค่อนข้างที่จะมีความละเอียดที่แตกต่างกัน แล้วก็แต่ฟังก์ชันลึกๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับมีการแสดงสถานะบอกได้ดีทั้งคู่เลย เพราะคลิปนี้ผมอยากจะเปรียบเทียบคร่าวๆนะครับว่าตัว หก เอส กับ COROS เนี่ยอะไรดูแล้วน่าใช้กว่ากัน อย่างน้อยก็ยังเห็นฟังก์ชันภายในนะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็น ตัวหน้าปัดหน้าอื่นๆนะฮะ อันนี้คือจะเป็นหน้าบอกของ Heart Rate Zone นะครับ ของ Garmin ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ตั้งค่าได้ครับ อยากจะให้ตั้งค่าเป็นแบบไหน ของ Garmin ก็จะประมาณนี้ครับ มีบอกแผนที่นะครับ ของ COROS ก็สามารถเลื่อนดูได้ครับ COROS ก็มีแผนที่เหมือนกันนะครับ แต่ตัว COROS Vertix ตัวนี้ยังไม่มี music ในตัวนะครับ Garmin หก เอส Sapphire เนี่ยมี music ในตัวสามารถใส่เพลงได้ อันนี้ก็เป็น ฟังก์ชันเมนูเบื้องต้นคร่าวๆนะครับสำหรับคลิปกิจกรรมวิ่ง ที่มีอยู่ใน Garmin แล้วก็ตัว Vertix นะครับ เพื่อนๆอาจจะลองตัดสินใจดูครับ อาจจะต้องดูคลิปอื่นประกอบเพิ่มเติมด้วย เพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองทาบบนข้อมือให้ดูดีกว่า ว่าทั้งสองตัวเนี่ยแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ ก็อันนี้นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบการเอาตัวทั้งสองเรือนเนี่ยมาขึ้นบนข้อให้ดูกันนะครับ ทั้งคู่ว่าพออยู่บนข้อมือแล้วเนี่ยมีขนาดที่แตกต่างกันประมาณไหนนะครับสำหรับตัว Vertix กับตัว ของ Garmin หก เอส Sapphire ต้องบอกตรงๆครับว่า หก เอส Sapphire เนี่ยเขาจะมีขนาดเล็กกว่าอยู่แล้ว เพื่อนๆอาจจะต้องลองเลือกดูนะครับว่าถ้าชอบ Garmin เนี่ยอาจจะต้องลองดูว่าจะชอบเรือน หก เอส ที่เป็นเรือนไซส์นี้ หรือว่าจะเป็นตัว หก Sapphire ไซส์จะใหญ่ประมาณเดียวกับตัว Vertix นะครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น หก เอ็กซ์ Sapphire นะครับ ก็จะมี หก เอ็กซ์ Pro Solar ก็ลองดูว่าไซส์ไหนที่เพื่อนๆชอบนะครับ อันนี้จะเป็นการวัด heart rate เบื้องต้นนะครับ ที่คาดอยู่บนข้อมือแขนฝั่งเดียวกันนะครับ แต่ตำแหน่งของเขาจะแตกต่างกัน การวัด heart rate ก็อาจจะ เขาเรียกว่ามีคลาดเคลื่อนได้บ้างนะครับ ซึ่งผมใส่เนี่ยรัดพอดีนะครับทั้งคู่ แล้วแต่เราจะเห็นได้ว่าตัว heart rate เนี่ย ของแต่ละตัวเนี่ยจะแกว่งไม่เหมือนกัน ของ Garmin เขาจะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เท่านี้นะฮะ ตัวนี้เขาจะอยู่ประมาณ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบสาม นะครับ ก็จะอยู่หลักประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมลองขยับให้ดูดีกว่า เผื่อเพื่อนๆอยากรู้ว่าตำแหน่งมันอาจจะเพี้ยนหรือว่าอะไรยังไงบ้าง อันนี้ผมพูดเยอะขึ้น ผมอาจจะเหนื่อยมากขึ้นนะครับ heart rate ก็เลยเต้นเยอะขึ้น เดี๋ยวเรามาลองดูว่า heart rate ที่ จับอยู่เนี่ย ถ้าผมย้ายตำแหน่งของทั้งสองตัวเนี่ย จะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ถ้าเราเห็นกันดีๆเนี่ย พอผมใส่ ไว้นานๆนะครับ heart rate เขาก็จะเริ่มคงที่ละ ตัวนาฬิกาเขาจะเรียนรู้นะครับในการที่จะวัด heart rate ว่า ของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งจริงๆก็วัดได้คุณภาพเหมือนกันเลยนะครับ เท่าๆกันเพราะว่า อยู่บนแขนของคนคนเดียวกัน ก็เพื่อนๆก็ลองดูกันดีกว่าว่า heart rate ที่ออกมาของตัวไหนเป็นยังไงนะครับ อันนี้ลองตัดสินใจกันดู แต่ถ้าให้ผม พูดถึงเนี่ยคือเหมือนเหมือนกันครับ ไม่ค่อยมีข้อแตกต่างกันเท่าไหร่ สามารถใช้วัดเพื่ออ้างอิง การออกกำลังกายได้ทั้งคู่เลย ครับ อาจจะผมลองเปลี่ยนข้างกันดูดีกว่า เพราะว่า เพื่อนๆอาจจะพยายามสังเกตอยู่ว่า ของใครแกว่งไปไปมาๆนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจากที่ผมย้ายข้อมือมาเนี่ย มี ค่า heart rate เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ยังไงแล้วเวลาที่ผมวัดอย่างเงี้ยเป็นแค่เบื้องต้นนะครับ ผมถอดเข้าถอดออกนี่อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งเพื่อให้ ข้อมูลเขาเรียกว่าประมวลผลก่อนว่าตอนนี้อยู่บนแขน แล้วก็มีการวัดเซ็นเซอร์ยังไงบ้างนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ค่า heart rate ออกมา ผมว่าน่าจะใกล้เคียงกับข้อมูลที่ ที่ร่างกายเป็นจริงอยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็คือ เก้าสิบ กว่าๆ ซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย จะอยู่บนฝั่งข้างในข้อมือหรือว่าจะอยู่ตรงแขนส่วนลึกเข้าไปก็จะได้ค่าที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งทั้งคู่มีความแม่นยำในการวัด heart rate ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูครับ เวลาที่นาฬิกาอยู่บนข้อมือแบบนี้แล้ว ทั้งสองตัวเนี่ย ตัวไหนน่าใช้กว่ากันสำหรับ ตัว COROS หรือตัว Garmin Fenix หก นะครับ ตัวนี้จะเป็น Garmin Fenix หก เอส นะครับ จะมีเรือนเล็กกว่านิดหน่อย ครับ ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูช่อง Minimal Channel นะครับ ฝากกดติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปถัดๆไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ